ซึ่งลูกค้ารายแรกนะวันนั้นน่ะก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ
สุดยอด
คุณจินนี่มองว่าความสำเร็จของสำนักงานบัญชีตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องให้ความสำคัญ อันแรกก็คือ 1 คือลูกค้าเราต้อง happy ส่วนที่ 2 คือองค์กรต้องอยู่ได้
ครับ
องค์กรต้องเติบโตได้ แล้วก็อันที่ 3 คือทีมของเรา ไม่ว่าเขาจะมาเติบโตในสายงานที่อยู่สำนักงานตลอดไป หรือว่าวันหนึ่งเขาอาจจะเติบโตไปอยู่ในชีวิตเขาอะนะคะ
อืม อืม
ทุกคนต้องเติบโตได้ แล้วก็แบบ
ครับ
มีชีวิตที่ดีขึ้น ก็คือ 3 ส่วนหลัก
อืม
ก็คือครบทั้ง3องค์ประกอบลูกค้าองค์กรพนักงาน
ๆใช่ใช่ ถึงจะสำเร็จใช่
อืม เราเลือกลูกค้ายังไงครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะเอาแบบว่าช่วงที่เราทำแรกๆอ่ะมันก็โลกความเป็นจริงเราเอาหมดอยู่แล้วอะจนรู้สึกว่าณปัจจุบันถ้าเราจะเลือกหนึ่งคือเราเลือกที่ทัศนคติก่อนถ้าคุยกันแล้วรู้สึกว่าเขาอยากทำให้ถูกเขาไว้ใจเราให้ทำให้ถูกก็โอเคก่อนผ่านเลยแต่ถ้าบางคนอยากเสียน้อยก่อนถูกไม่ถูกไม่รู้อย่างเงี้ยเราไปต่อด้วยกันยากไงเอาจริงๆไม่เคยอยากจะปฏิเสธลูกค้าเนาะแบบเราก็อยากเก็บไว้หมดอะแต่ว่าคนที่ไม่โอเคเลยจริงๆคือคนที่ไม่ให้เกียรติทีมงานไม่ให้เกียรติเรา
อืม เออ อืม อืม อืมอืม
ซึ่งแบบตั้งแต่ทำมาเหมือนจะมีรายเดียวอะก็อาจจะต้องขอบาย
เจาะบทเรียนตรงนี้คิดว่าการขยายสำนักงานบัญชีให้สอดคล้องกับ stage ของบริษัทสำคัญมากเกิดเราขยายเร็วเกินไป
อืม
เราจะมีผลเสียมากกว่าผลดีด้วยซ้ำในหลายๆ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ครั้งอันนี้คิดว่าเป็นบทเรียนแรกบทเรียนที่2เนี่ยมันไม่ใช่แค่หาลูกค้ามันคือการปฏิเสธลูกค้าด้วยคนมีอยู่
อืม เออ
15-20 คนเรารับลูกค้าทุกรายไม่ได้แล้วทำอย่างไรที่ปฏิเสธแล้วเขาไม่ไปว่าเราลับหลังหรือไม่กระทบกับลูกค้าคนอื่นๆหรือเรื่องของแบรนด์
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งขารายได้เนาะอีกอันหนึ่งขาชื่อเสียงของเรา
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อืม
คิดว่านี่คือความสำเร็จที่ CWS เนี่ยได้ทำมาตลอดเกือบ 10ปีขอบคุณครับ
อืม อืม อุ๊ยขอบพระคุณค่ะ <laughs>
อืมครับ